เคยถามพวกคนที่ไม่ไม่ยอมจำนนต่ออัลลอฮ์น่ะ ถามคนที่ไม่ใช่มุสลิมในอดีตน่ะถามว่าใครสร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินคนเหล่านั้นตอบแล้วว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้าง เขาเขารู้เขาจำนนต่อพระพระองค์ผู้ทรงเกรียงไกรทรงปรีชาญาณทรงสามารถแต่เขาไม่เขาไม่ยอมจำนนเท่านั้นแหละแต่เขารู้ว่าอัลลอฮ์ทรงสร้าง เพราะฉะนั้นในเรื่องของรูบูบียะห์เรื่องของร็อบการดูแลให้ริสกีให้เป็นให้ตายเนี่ยเรามอบให้กับอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นเตาฮีดที่สองคือเตาฮีดรูบูบียะห์ พี่น้องก็ต้องกลับมาเรียนรู้ จำชื่อไม่ได้ก็ไม่ใช่เหตุผลหรอกครับแต่หลักปฏิบัติต้องมี เตาฮีดที่สามคืออัสมะวะซิฟาตคือชื่อลักษณะนามของพระองค์ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ลักษณะนามของอัลลอฮ์มีอะไรบ้างนั่นแหละคือพระองค์ผู้ทรงมีคุณสมบัติตามนั้น ที่เราเห็นว่าเก้าสิบเก้าพระนามที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานใครท่องจำได้นะสุดยอดครับพี่น้องนั่นถือว่าดีแล้ว แล้วรู้ความหมายด้วยอัลลอฮ์ทรงรู้ทรงได้ยินทรงนั่นทรงนี่แสดงว่าเรารู้ถึงความยิ่งใหญ่ศักยภาพของพระเจ้าของเราที่แท้จริง เพราะฉะนั้นหลักของเราในวันนี้เนี่ยพี่น้องที่รักครับถ้าเราจะบอกว่าเราเป็นมุสลิมแล้วถามว่าไหนศรัทธาต่ออัลลอฮ์ยังไงไม่รู้นี่แหละครับพี่น้องโอกาสดีของพี่น้องนั่นแหละที่จะได้ติดตามรายการที่เราจะบอกกับพี่น้องว่าถ้าจะศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาแบบนี้ไม่ได้เชื่อตามปู่ย่าตายายตามบรรพบุรุษเราจะให้การศรัทธาของเรามีต่ออัลลอฮ์ด้วยกับหลักเตาฮีดสามอย่าง นะครับอูลูฮียะห์รูบูบียะห์อัสมาวะซิฟาตนะครับในเรื่องของการเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เท่านั้น แล้วก็ให้อัลลอฮ์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ดูแลกิจการต่างๆเพราะฉะนั้นเราจะบอกว่าพระองค์เนี่ยมีคุณสมบัติที่สามารถเป็นที่พึ่งของสรรพสิ่งทั้งหลายบนโลกใบนี้ ใครจะมาบอกว่าตั้งตนเป็นพระเจ้านะครับใครจะมาบอกว่าฉันเนี่ยยิ่งใหญ่แต่ในท้ายที่สุดก็กลับไปใช้ของอัลลอฮ์อยู่ดีเพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่ใช่สิ่งถูกสร้าง นี่แหละครับพี่น้องที่แตกต่างกันระหว่างผู้ พระเจ้ากับกับกับบ่าวเนี่ยก็คือตรงสร้างนี่แหละ ถ้ามนุษย์อย่างเราเนี่ยถูกสร้างเราเป็นบ่าวเราเป็นทาสอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างเพราะฉะนั้นพระเจ้าจะมีคุณสมบัติพิเศษถ้าตราบใดที่พระเจ้ามีคุณสมบัติเดียวกับมนุษย์เลยจะถูกเคารพไม่ได้หรอกครับ เหมือนกับคนในปัจจุบันเนี่ย ที่ไปขอความช่วยเหลือจากยินน่ะจากชัยฏอนนะครับพี่น้องไปขอความช่วยเหลือจากยิน อัลลอฮ์บอกว่า อะไรนะ กัรรมนาบนีอาดัมแล้วก็กัรรมนาบนีอาดัมอัลลอฮ์บอกเราให้เกียรติกับมนุษย์มนุษย์เนี่ยมีมีเกียรติสูงกว่าสรรพสิ่งทั้งหลายทั้งหมดเลยแต่ทำไมเราไปขอไปขอความช่วยเหลือจากยินไปยกย่องไปกลัวมันล่ะครับพี่น้องมันก็เลยได้ใจจริงๆมันจะต้องกลับมากลัวเราด้วยซ้ำเพราะเรามีเกียรติเหนือสิ่งเหล่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้มนุษย์นะครับดีกว่าสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายหรือสรรพสัตว์ทั่วๆไปเนี่ยด้วยกับสติปัญญาที่อัลลอฮ์ให้มาเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักครับวันนี้เราสรุปว่าอิสลาม คือศาสนาที่เราจะต้องยอมจำนนต่ออัลลอฮ์ เข้ามาในอิสลามแล้วเนี่ยจะมาทำตัวใหญ่ไม่ได้ นะครับต้องมีพระเจ้าสองอีหม่านของเราคือศรัทธาเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างตามที่อยู่ในหลักการของศาสนา มีทั้งแบบเหตุผลและก็แบบทั้งไม่มีเหตุผลด้วย นะครับสาม พระเจ้าของเราคืออัลลอฮ์ผู้ทรงเลี้ยงดูเราเพราะนั้นลักษณะของเราที่เราจะต้องอีหม่านต่ออัลลอฮ์มีสามอย่างนะครับเราจะให้เอกภาพกับพระองค์กันแล้วพี่น้องจะได้รู้ว่าวันเนี้ยนะครับเราจะมีแค่เรือนร่างที่เป็นเป็นมนุษย์หรือเปล่าหรือเราเป็นมุสลิมที่มีคุณภาพนะครับแตกต่างจากเดรัจฉานโดยสิ้นเชิงหรือเปล่าทั้งๆที่อัลลอฮ์สร้างมาในโลกนี้เนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะเราอย่างเดียว อัลลอฮ์ไม่ได้ส่งอิสลามผ่านมายังอิบรีนอิบรีนให้นบีมูฮัมมัดมาให้มนุษย์มาประกาศกับมวลมนุษยชาติอย่างเดียวแต่อัลลอฮ์สร้างยินให้มาภักดีต่ออัลลอฮ์ด้วย อัลลอฮ์สร้างเรามาให้ภักดีต่อพระองค์ด้วยพระองค์ทรงสร้าง มาลาอิกะฮ์มาด้วยสร้างชัยฏอนสร้างอิบลิสสร้างสร้างยินต่างๆมาด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถูกสร้างทั้งหมดทำไมพฤติกรรมของมาลาอิกะฮ์จึงเป็นแต่ผู้ที่มีแต่ความดีงามอย่างเดียวล่ะพี่น้อง ทำไม ชัยฏอนจึงมีแต่พฤติกรรมที่ถูกสาปแช่งพฤติกรรมแห่งความเลวร้ายอย่างเดียวล่ะครับพี่น้องแต่ทำไมมนุษย์มีทั้งดีและก็ไม่ดีแล้วในเมื่อมนุษย์เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าทำดีจะได้เข้าสวรรค์ถ้าทำไม่ดีจะตกนรกเนี่ยแล้วยินล่ะ ยินที่อัลลอฮ์บอกว่ามาคลักตุลจินนะวัลอินส์อิลลาลิยะบุดูนเราไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใดนอกจากที่จะให้เขาภักดีต่ออัลลอฮ์แล้วถ้าหากว่ายินเนี่ยภักดีต่ออัลลอฮ์ด้วยแล้วเขาจะได้เข้าสวรรค์ไหม ยินภักดีต่ออัลลอฮ์ได้เข้าสวรรค์ไหมแล้วถ้ายินเนรคุณต่ออัลลอฮ์จะตกนรกไหมอันนี้มีคำตอบในช่วงของรายการเนี่ยเพราะนั้นให้พี่น้องได้ได้ได้คิดนะครับว่า จะทำยังไงให้อีหม่านของเรามั่นคง บางทีเนี่ยนะครับบางคนเนี่ย มีความเชื่อนะครับว่าจะแต่งงานเนี่ยต้องขึ้นดูดูว่าข้างขึ้นหรือข้างแรมแค่นี้ก็ทำลายจุดยืนของเราแล้ว บางคนเนี่ยนะครับพูดพูดถึงกับตัวเองว่าเนี่ยโอ้นี่โชคดีนะเกิดมาเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่ ใครที่เกิดเดือนนี้เป็นคนที่มีมีอนาคตดีไม่ตกระกำลำบากนี่เขาก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อในเรื่องของวันเวลาเพราะฉะนั้นอิสลามจะไม่สอนให้เราเชื่อในสิ่งที่เป็นเรื่องของ ความเชื่อที่งมงายอิสลามจะเป็นหลักการที่มีเหตุและก็มีผลและก็มอบตัวเองจำนนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องที่รักครับก็คงฝากพี่น้องนะครับในช่วงท้ายให้พี่น้องเห็นว่า ความสำคัญของเรื่องของอะกีดะห์เรื่องเตาฮีดเนี่ย เปรียบได้เหมือนกับศีรษะของเรานะครับที่อยู่บนเรือนร่าง ถ้าเรือนร่างนี้ปราศจากศีรษะก็คงเป็นคงเป็นคนเป็นมนุษย์ไม่ได้เช่นเดียวกันถ้ามุสลิมแต่เป็นมุสลิมขาดอีหม่านขาดอะกีดะห์ขาดเตาฮีดก็ไม่ใช่มุสลิมก็คงฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์